ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนเนาะจะมื้อนี้นกจะมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆอีกเนาะจ้ะนกจะบ่มีสาระอิหยังมากมายนกจะเว้าแต่ว่า รอบๆหรือว่าส่วนตัว ในเมืองหรือนอกเมืองเป็นจั่งใดอากาศเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้นกจะมาเว้าเรื่องการที่ประชาชนของประเทศสวีเดนเพิ่นเสียภาษีแพงๆไปมันคุ้มค่ากับ ที่เพิ่นเสียไปบ่เนาะจ้ะเพิ่นเสียภาษีแพงกว่าบ้านเฮาเนาะจ้ะการเป็นอยู่ของเพิ่นก็เลยจะดีกว่าหมายถึงบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องหยังนะจ๊ะหมายถึงว่าสถานที่นะจ๊ะสถานที่จังสวนหย่อมข้างทุ่งข้างทางหรือว่าทุกๆอย่างที่ ในพื้นที่ในเมืองกับนอกเมืองจะแตกต่างกันนะจ๊ะในชนบทก็จะแตกต่างกันเพราะว่านกไปเที่ยวรอบสวีเดนแล้วนะจ๊ะนกจะเห็นทุกๆอย่างแทบทุกอย่างที่นก เอามาเว้ามาบอกเพื่อนๆให้รับรู้นำเนาะจ้ะเพราะว่าให้รู้ให้ เห็นนำประมาณนี้เนาะมื้อนี้นกจะมาเก็บภาพ ทางเข้าบ้านหรือว่าทางเข้าคอนโดหรือว่าทางเลาะๆทางขอบๆทาง ในเมืองแต่บ่แม่นในเมืองแท้นะจ๊ะก็ห่างออกจากเมืองมาประมาณโล2กิโลนะจ๊ะก็จะสวยงามบ่แพ้กันนะจ๊ะในเมืองกับชานเมืองจะแตกต่างกันนะจ๊ะจะสวยงามมากๆเลยทุกมุมทุกแก่ของ บ้านเพื่อนของขอบถนนจะ ตัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะจะมีหน่วยงานที่ทำความสะอาดหรือว่าตัดต้นไม้ตัดแต่งกิ่งแม้แต่ต้นไม้ปลูกตามถนนจะสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นอีกอย่างที่แบบดีมากๆเลยอยากให้เพื่อนๆมาเห็นสถานที่จริงๆเลยมันสวยมากๆเลยแล้วก็ทุกๆฤดูของการเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนแปลงของฤดูต่างๆนะจ๊ะจะสวยงามมากๆเลย มันเป็นอีกอย่างที่แบบ เบิ่งแล้วแบบมีความสุขนกก็ เวลาว่างหลายนกก็เลยอยากแบ่งปันอยากให้เพื่อนๆเบิ่งนำนะจ๊ะบ่น้อยก็หลายแต่นกยอมรับว่า ในเมืองกับชนบทแตกต่างกันนะจ๊ะแต่สวยงามคือกันแต่สวยงามไปคนละแบบนอกเมืองก็จะเป็นต้นไม้หลายกว่านะจ๊ะต้นไม้ภูเขาข้างทางก็จะสะอาดเตียนคือกันนะจ๊ะแต่ว่าบ่มีต้นหญ้าญี่ปุ่นหลายนะจ๊ะในเมืองก็หญ้าญี่ปุ่นหลายแล้วก็เป็นดอกไม้เป็นโซนดอกไม้โซนนั่งเล่นโซนมองนั้นมองนี้จะสะอาดสะอ้านไปทุกย่อมหญ้าเลยนะคะในเมืองกับชานเมืองนะจ๊ะแต่ว่าชนบทก็จะเป็นสะอาดสะอ้านคือกันข้างทางแต่ว่า จะเป็นต้นไม้ต้นสนหรือว่า ต้นไม้หลายมากกว่านะจ๊ะมันก็เลยจะงามคนละแบบแต่ในบ้านในอย่างจัดได้สวยงามมากๆวันนี้นกจะมาเก็บภาพ เลาะๆทางเขาคอนโดบ่แม่นเฉพาะ นกเป่าเฉพาะหม่องเมืองที่นกอยู่นะจ๊ะนกจะเก็บภาพให้เบิ่งว่ามันสมกับภาษีที่เพิ่นเสียไปแพงๆบ่มันสะอาดสะอ้านทุกหม่องนกอยากให้เพื่อนๆเห็นนะจ๊ะช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว หน่อยๆนกก็เลยจะเอาลงช่วงแรกๆนะจ๊ะใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีถ้าเปลี่ยนหลายๆเดี๋ยวนกจะเก็บลงให้เพื่อนๆชมนำกันนะจ๊ะบ่ต้องมากก็ได้เห็นหลายๆอย่าง ไปเบิ่งกันกับนกเลยค่ะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่แวะมาเยี่ยมฟ้าใสนะคะบ๊ายบาย